สวัสดีค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำเมนูมัฟฟินมิกซ์เบอร์รี่นะคะ สูตรนี้นุ่มละมุนค่ะ ข้ามคืนก็ยังนุ่มอยู่นะคะ วิธีการทำไม่ยุ่งยากค่ะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีด้วยไปดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะ เราใช้เนยละลายค่ะ 80 กรัมนะคะ ใส่ลงในชามผสม ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ 100 กรัม คนให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำตาลทรายแล้วก็เนยเขาเข้ากันดีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราใส่ไข่ไก่ลงไป 2 ฟองค่ะ อันนี้ในคลิปเอ๋ใช้เป็นเบอร์ 2 นะ ใครจะใช้เป็นเบอร์อื่นก็ได้ค่ะ ตีให้เข้ากันค่ะ ค่ะ ตีเร็วนิดนึงนะคะ ให้น้ำตาลทรายเขาละลายค่ะ เมื่อน้ำตาลทรายละลายดีแล้วใส่นมสดลงไป 90 มิลลิลิตรค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ แล้วเติมด้วยเกลือนะคะ เศษ1/4ช้อนชาค่ะ กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ ค่ะ พักไว้ก่อน มาดูในส่วนของของแห้ง ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ 150 กรัม ผงฟู 1 ช้อนชา แล้วก็เบกกิ้งโซดาอีกครึ่งช้อนชา คนให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นเราร่อนของแห้งใส่ลงในชามของเหลวที่เราพักไว้เมื่อสักครู่นี้ค่ะ จะสังเกตว่าร่อนแล้วเนี่ยตัวแป้งเขาก็จะละเอียดมากขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเราก็ตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ในขั้นตอนนี้อย่าคนนานเกินไปนะคะ คนจนกว่าแป้งนะคะ แล้วก็ส่วนผสมอื่นๆเขาจะเข้ากันดีค่ะ ไม่ให้เห็นเป็นเม็ดแป้งสีขาวๆนะคะ ให้แป้งและส่วนผสมอื่นๆเขาเนียนเข้ากันดี แต่ว่าอย่าคนจนนานเกินไปนะคะ เดี๋ยวขนมเขาจะเหนียวนะ ค่ะ คนให้ได้ประมาณนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เติมมิกซ์เบอร์รี่ลงไปค่ะ 100 กรัม ใครจะเพิ่มอัตราส่วนก็ได้มิกซ์เบอร์รี่ ถ้าต้องการให้หวานนำไปคลุกน้ำตาลก่อนนะคะ แต่ในคลิปนี้เอ๋ไม่ได้คลุกนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่มัฟฟินทำเสร็จออกมาตัวแป้งเขาก็จะออกรสหวาน ตัวเบอร์รี่เขาก็จะออกรสเปรี้ยวนะคะ หลังจากนั้นเราตักใส่ถ้วยค่ะ วันนี้เอ๋จะใช้เป็นถ้วยจีบแบบนี้นะคะ ขนาด 3219 ค่ะ ใครมีไซส์อื่นก็ใช้ไซส์อื่นก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นถ้วยตัวถ้วยมัฟฟินก็ได้ค่ะ ตามที่เรามีเลยค่ะ ตักใส่เกือบเต็มถ้วยตามภาพเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความน่ากิน เรานำมิกซ์เบอร์รี่ของเรามาตกแต่งด้านบนนิดนึงค่ะ ก่อนที่เราจะนำไปอบนะคะ ตกแต่งเพื่อให้เขาสวยงามแล้วก็เพิ่มความน่ากินให้กับขนมของเราด้วยค่ะ จะสังเกตว่าสูตรนี้ค่อนข้างจะทำง่ายนะคะ แล้วก็รสนุ่มละมุนแล้วก็หวานกำลังดีค่ะ อย่างที่บอกถ้าใครต้องการความหวานจากตัวเบอร์รี่นำไปคลุกน้ำตาลก่อนนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนำเข้าเตาอบอุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียสประมาณ 25 นาที อุณหภูมิแล้วแต่เตานะ เตาแต่ละบ้านอุณหภูมิต่างกัน สังเกตจากเตาของเรานะคะ อบสุกออกมาก็จะได้หน้าตาตามภาพเลยค่ะ เป็นมัฟฟินลักษณะแบบนี้เลย ก็จะฟูๆนุ่มๆตามภาพเลยค่ะ ค่ะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เคาะออกจากพิมพ์ค่ะ แล้วก็นำมาพักบนตะแกรงนะคะ มัฟฟินกินร้อนๆจะอร่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าใครทำขายนะ เวลาที่จะเสิร์ฟลูกค้าเนี่ยก็นำมาอุ่นนิดนึงนะคะ ก็เสร็จแล้วล่ะค่ะสำหรับเมนูมัฟฟินมิกซ์เบอร์รี่หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งทั้งทางช่องทาง YouTube และช่องทาง Facebook Page Krua Maenai หากคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ